สวัสดีค่ะ ชื่อชมพูนะคะ ยอดพิมธิดาขุนไกรค่ะ วันนี้วันที่ 3 พฤษภา 2555 ค่ะ วันนี้ชมพูจะพามาแนะนำผู้ที่ให้เลขเด็ดชมพูนะคะ เพราะว่าเมื่อวานวันที่ 2 ชมพูถูกหวยอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวชมพูจะพาไปชมนะคะ ว่าใครเป็นคนที่ให้หวยชมพูค่ะ เชิญค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นทีมของน้องกุมารค่ะ ที่ให้ชมพูมีโชคมีลาภนะคะนำทีมด้วยน้องจัสตินนะคะ ชื่อเต็มว่าน้องจัดเต็มค่ะ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นน้องแอคชั่น ตามมาด้วยน้องออกัส แล้วก็น้องซูโม่ค่ะ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นน้องลอตโต้ อันนี้จะเป็นน้องนัมเบอร์นะคะ แล้วก็น้องก้องปัตตภีค่ะ วันนี้ชมพูก็เลยนำมิสเตอร์โดนัทมาแก้บนให้น้องนะคะ แล้วก็ทองคำตามมาด้วยพิซซ่าและ KFC ค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางมานะคะ สำหรับงวดนี้ชมพูก็ต้องขอขอบคุณน้องนะคะ ที่ให้โชคให้ลาภให้ชมพูถูกหวยทุกๆงวดนะคะ และเดี๋ยวงวดหน้ามาติดตามชมกันนะคะ ว่าชมพูจะถูกหวยเลขอะไรอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ